โอเค สวัสดีครับผม PeachKunG นะครับผมวันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟ MC-CSL นะครับผม อ่านชื่อ ค่อนข้างติดขัดขอโทษด้วยครับผมโอเค วันนี้เราจะมาโปรโมทนะครับผม ก่อนอื่นเราต้องเข้ามาหน้า spawn ใช่ปะล่ะ เซิร์ฟนี้ก็จะมีกฎนะครับผมตามเซิร์ฟทั่วไปเลยคือจะมีกฎต่างๆ คือในนี้ครับผมมีการจำกัดการวาง MC ต่อ chunk หรือว่า ห้ามใช้ mod ที่เป็นการโกงผู้เล่นอื่น หรือมองหาแร่อะไรอย่างนี้ครับผมในที่มืด เชียร์แล้วไง มองเห็นในที่มืดอันนี้ก็จะทำอะไรกันโอเค อันนี้จะเป็นแผนที่ครับผม เชียร์กระตุกอะไรเนี่ย จะฟิก อ๋อเชียร์โอเค อันนี้จะเป็นแผนที่ครับผมจะเป็นแบบค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อความเล็กๆนะครับแบบ ว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์เอาชีวิตรอดสมัยยุคโควิดนะผมช่วงนี้โควิดค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับผมก็นั่นแหละ แล้วก็จะมีquest และระบบมากมายให้เล่นนะครับผมก็ ว่าแบบรับรองความสนุกที่จะกลับมาอีกครั้งแบบเหมือนเซิร์ฟนี้เปิดมานานมากครับผมก็ไม่แน่ใจเปิดมาเท่าไหร่ครับนานอยู่หรอกแล้วก็มีกิจกรรมสุดexclusive นะมันอ่านว่า exclusive นะ โอเค โอ้เชี่ยใครเขาเดินชนเนี่ย what the freak โอเค ก่อนอื่นก็คือมาดู ติดต่อแอดมินนะผมจะมีทั้ง Facebook Server แล้วก็ Discord แล้วก็ YouTube นะผมสามารถกดได้ Discord นี่เข้าไปได้นะผมก็ถามโทษ ถามนู่นถามนี่ได้ผม โอเค ต่อมาผมจะเป็นเรื่องคำสั่งพื้นฐานนะผมของผู้เล่นนะผมจะมี spawn set home home แล้วก็ TPA แล้วก็ต่างๆ money ดูเงินหรือดูเงินขวามือก็ได้ ครับผมแล้วก็ บอร์ดประกาศหรืออัปเดตต่างๆ ตอนนี้น่าจะยังไม่มีนะผมเพราะยังไม่มีอัปเดตประกาศอะไรต่างๆ ก็จะมีโซน warp โซน warp นี่เอาไว้พูดที่หลังก็ได้ครับผมโอเคงั้นมาโซนอื่นแล้วกันคือ เลือกเพศรู้ผมเพศชายก็เลือกชายไปเลยโอเค จะมีอะไรบ้างวะ หญิง เกย์ตุ๊ด แล้วก็ทอมนะผมก็ตามนั้นตามปกติเลย จะมีระบบช่วยเหลือ ระบบช่วยเหลือจะเป็นแมรี่คำสั่งแต่งงาน คำสั่ง protect คำสั่งแก๊งคำสั่งระบบเบื้องต้นพวกของปกติครับผมพวก สิ่งที่จำกัดในเซิร์ฟเวอร์ห้ามทำวงจร redstone clock หรือเร็วเกินไปแบบ ขุดกรงไม่ได้คือ silk touch ขุดกรงไม่ได้ แล้วก็ห้ามทำ AFK farming ห้าม auto click ด้วย โอ้โห จำกัดสัตว์animal 15 ตัวต่อ chunk จะเป็นการวาง piston โอ้ต่อหนึ่ง chunk โอเค มีระบบสัตว์เลี้ยง แล้วก็ระบบหัว ในการเล่นขายของในตลาด แล้วก็ทำฟาร์ม เรามาดูตลาดกันดีกว่า พิมพ์ AH โอเค โอ้โห ว้าว โอ้ชิต โอ้โห เบดล็อต เบดล็อต โอ้โห โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ โอเค อันนี้ระบบเรื่องอัพ skill ติดตัวสำหรับคนใช้เงินใน เกมเพื่อซื้อ อ๋อ ability อ๋อใช่หน้าถัดไป โอ้ เปิดได้หมดเลย <laughs> เปิดได้ไม่ได้ไม่รู้แต่เปิดได้หมดเลย จะเรียกไฟโอ้ โอเค ต่อมามาดูอะไรดีอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ ระบบจ็อบนะผม ซื้อขาย อันนี้จะระบบซื้อขายแล้วก็ เปิดกล่องได้ ระบบจ็อบ ผม ตอนนี้ผมเลือกเป็น miner นะผม miner อาชีพที่เกี่ยวกับเป็น miner miner ก็ถือว่าดีนะผมว่า มันก็ ขุดสำหรับคนลงเหมืองอะนะ ส่วนก็จะมีแบบพวกอาชีพ Explorer แบบได้รับเงินจากการสำรวจพื้นที่ต่างๆ จากการ ขุดบล็อกตามพื้นตามบล็อกอุ้ย อันนี้ก็น่าดีนะขุดบล็อกอะไรก็ได้เหรอ มีตกปลา Enchanter โอ้ มีเยอะแยะไปหมดเลย ไปเอาเปลี่ยนที่ไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ถ้าเกิดเสียงคีย์บอร์ดหรือเสียงฝนเข้าก็ขอโทษนะผมพอดีอัดคลิปตอนฝนตกนั่นเอง อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ตลาดโลก อันนี้พาดูไปแล้วเมื่อกี้ สามารถคลิกได้ตรงนั้นแหละ โอเค ต่อมาจะเป็นแท็กเหรอ สามารถเลือกฉายาพิเศษได้ แท็ก อ๋อ โอ้ยัง โอ้เทนระยำแห่งปี โอ้ เยอะนะ ฉายาเยอะอยู่ ได้ของออนไลน์ อ๋อ อันนี้นะผมขาดไม่ได้เลยของออนไลน์ เราจะได้เป็น ไอเจ้าอันนี้มา ออนครบ1ชั่วโมงครับผม จะได้ทุกๆ1ชั่วโมงเลย ส่วนนี้จะเป็นของต่างๆ เป็นโปรเทค เงินจำนวน500 แล้วก็แร่ฟรี แล้วก็บล็อก อาหารอีกต่างๆ ประมาณ16ชิ้น แล้วมีแอปเปิลบล็อกเกาะ ไอเทม ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นจุด enchant ฟรีนะผม จะไม่มีวิวให้แน่นอน แน่นอน เฮ้ย อู้แท็ก30เลเวล โอเคไปต่อกันดีกว่า โอเคเรามาดูในส่วนของตรงนี้ซึ่งเป็น quest เริ่มต้นนะครับผมอันนี้เป็น quest ต่างๆสุดครับ สุด ขาตั้งโลกอันนี้ก็คือ Armor Stand สี เหมือนจะเป็นแบบ งานศิลป์อ๋อมันเป็นแบบเหมือนช่วยเหลือนี่เอง โอ้อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เองโอเค อะไรต่อดีอ่ะ มีอะไรบ้างอ่ะอันนี้แล้วกัน อันนี้คือระบบอะไรอ่ะ Fix Item อ่ะหมายถึงซ่อม อ๋อซ่อมของ item นะผมโอเค โอเค ซ่อมทั้งตัวโอ้มีซ่อมทั้งตัวมีซ่อมทั้งตัวคือ2,000ซ่อม ของชิ้นเดียว500โอเค อันนี้ส่วนแจกใส่กล่องนะครับผมเป็นแบบของใส่กล่องซึ่ง โอ้ว่างเปล่าไม่ว่างเปล่ามีนี่ด้วย โอ้ ว้าว ของฟรี <laughs> โอเคมาดูที่อันนี้ดีกว่าอันนี้จะเป็นโซนลอตเตอรี่นะผมการเล่นลอตเตอรี่ แต่ผมเล่นไม่เป็นอ่ะแบบลองเข้ามาเล่นดูกันได้ครับ ตอนนี้จะเป็นโซนอีเวนต์ต้องรอ อีเวนต์นะผมมีทุกเสาร์อาทิตย์และจะมีกิจกรรมใหญ่ทุกเดือนเดือนละครั้งรับประกันความมันและของรางวัลมากมายมาลุยกันได้เลยจุดแรกของกิจกรรม 4 ทุ่มหลักวันที่กิจกรรมหลักอ๋อ โอเค ลองอ่านดูครับผมอาจจะไม่ครบเท่าไหร่ อันนี้เป็น protect ครับผม protect ต่างๆนะครับผมมีตั้งแต่10 คูณ 10ถึง60ถึง เยอะแหละเยอะแหละใช่เยอะ <laughs> เยอะ <laughs> อ๋อ อันนี้ครับผมอันนี้คือโซน quest นะผมโซน quest เลย จะเป็นโซนต้นกัญชานะผมโอ้ ปีกกัญชา ว้าวของดีด้วยอุ้ย นี่มันมีบ้องกัญชาเนี่ยเชี่ย ผงยำกัญชาแล้วก็นี่มาแลก อันนี้มาแลกเสร็จแล้วก็อันนี้มาแลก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 ไปเรื่อยๆจนอันนี้มันเป็นที่10สิ่งวิทยาศาสตร์ไม่สามารถอาจจะทำให้ลอยได้ก็ได้นะ เอาเป็นว่า ไปเราไปดูอันอื่นต่อเลยกัน อันนี้น่าจะเป็นโซน quest ป่ะอันนั้นโซน quest ผมเราจะยังไม่พาไปดูแล้วกัน <laughs> โอเค พอมาถึงตอนนี้ก็จะเป็นโซน marry นะผมสำหรับคนมาเป็นคู่กันมาแต่งงานกันได้ครับผมแล้วก็ หรือเจออะไรพวกนี้แบบเจอสาวเงี้ยแต่งงานได้ ระบบแต่งงานก็มีครับผมคนเล่นก็ค่อนข้างเยอะเลยนะค่อนข้างเยอะมากเลยล่ะ วันหนึ่งก็40-50คนได้เลยมั้งเนี่ย ก็จะเป็นแบบแมรี่กิฟต์แมรี่ชื่อแมรี่พีพีอย่างเงี้ย ที่เปิดดูเหมือนเผื่อมีของ โอเค อันนี้จะเป็นโซนโซนสุ่มของนะผมเป็นโซน เอ้ยเหี้ยอันนี้อะไรอ่ะบัตรออนไลน์อ่ะอ๋อ อ๋อบัตรธนาคาร โอเค อันนี้ก็จะเป็นของต่างๆนะผมจะเป็นสุ่มกล่องต่างๆเลย จะมี leaf box ก็คือแบบของมันก็ จะพูดว่าไงดี ก็ยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ แต่ก็อันนี้สามารถรับได้ทุกๆ1ชั่วโมง แล้วก็ซื้ออันนี้ได้ในราคา 10,000 นั่นเอง เฮ้ย เทรดเกลือ เกลือ ตรงนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันสุ่ม อ๋อ อันนี้สุ่มฟรีนะผม มันสุ่มฟรีกันว่าจะดูกันว่าผมว่าเราจะได้อะไร มีของนี้ไหม แบบดาบอะไรอย่างเงี้ย ได้ดาบอ่ะ อ๋อ โห ถุงเงินนะผม นี่ถุงเงิน กดคลิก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 ค้างเลย แล้วก็จะได้ตังค์มาค่อนข้างเยอะ เยอะมากๆเลย ดูจากขวามือ เยอะ โอเค อันนี้เป็นอะไรอ่ะ กุญแจ จะเป็นกล่อง Legendary ต่างๆครับผม ก็ ว้าว อยากได้ดาบอ่ะ แลนโดเมียนเทอร์ ระบบสเต็ปการอ่านของแบบอันนี้สุดยอดมากเลยอังกฤษผม โอเค งั้นเราไปดูตรงอื่นกันดีกว่า ตรงอื่น โอ้อันนั้นโซนสัตว์เลี้ยง อันนี้น่าพาไปดูเลย น่าพา อันนี้โซนสัตว์เลี้ยงนะผมจะเป็นโซน โซนสัตว์เลี้ยงเนี่ย สามารถซื้อสัตว์เลี้ยงเพื่อแบบ เอามาเลี้ยงได้ ตัว baby chicken baby fox panda fox ผมอยากได้ fox มากเลยฮะ แต่แบบ ไม่มีตังค์ <laughs> โอเค อันนี้น่าจะเป็นแบบประกาศปะแบบเซิร์ฟนี้สามารถกดนั่งได้นะ นี่ action อันนี้อะไรอ่ะ ของ private <laughs> ของบลูห้ามยุ่งเลย โอ้ จะเป็นของแอดมินแหละ อันนี้จะเป็นของแลกโซนอีเวนต์ สามารถเล่นกิจกรรม ชนะกิจกรรมแล้วจะได้เหรียญอีเวนต์มามั้ง น่าจะใช่ ของเว้นถือว่าดีนะ นี่มันน้องหมานะ น้ำน้องมาน้ำหมาน้ำเหรอหมาน้ำ หมาน้ำเหรอ ว้าวว่าถูกกันที หนึ่ง ต้านทานไฟฟ้าว่ะ โอ้ปล้นของเหมือนเดิมผม มีชั้นสองปะ ไม่มี โอเคงั้น เมื่อชนะจะนำคอยมาแลกกิจกรรมเวลา สองทุ่มสิบ ขอให้สนุกกันนะผมโอเคกิจกรรมเวลา สองทุ่มสิบ แต่ไม่รู้ของวันไหนนะ ช่างตีเหล็กเหรอ อ๋อแก้ไขที่ป่า โอ้อันนี้สตาร์ทมา อันนี้อะไรอ่ะน้ำแข็งช่องละ5จะได้ไอริวแล้วก็ พรจากเทพเจ้าปลา โอ้โห สร้างเป็นอะไรก็ไม่รู้สักอันเนี่ยแหละ สร้างดาบเหล็ก โอ้ ของนี่มีระบบอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ย คืออะไรก็ไม่รู้มันเยอะจนเกินไปแล้วนะ มีคนวาง น้ำแข็งไว้ในนี้ ว่าจะฟัง ชุบ ชุบ เดินเดินเดินตัดมาเลยชุบ โอเค ไปเราไปดูตรงอื่นดีกว่าเราเรื่อยๆชิวๆครับผมชิวๆไปเลยผมจะตัดไม่เยอะผมตัดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่โอเค อันนี้เป็นปีกเหรอ โอ้นี่โซนของนี่ของเติมอู้เฉีย ว้าว เหมือนไข่ทูสิบ อันละ10 พอยต์มั้งน่าจะใช่ โห โห What the fuck เหี้ย โอ้โห 10% 90% โอ้แล้วกูจะได้ไหมเนี่ย 1% 5% โอ้ ตาย ดูนี่โซนเหรอ สตอม300 บาทเหรอใช่ป่ะ นี่300 บาทเลยนะ อันนี้แบบไม่มีชิลทัช300อันนี้มีก็คือ25โอ้ชิก็อ๋อ มันโคตรจะแบบ อยากได้นะแต่แบบไม่มีตังค์ครับ ใช่แล้วไม่มีตังค์ ต่อไปอีกอ่ะอันนี้จะเป็นโซนของคนเลี้ยงหมูครับผม จำกัด โอ้อันนี้โซนฝึก นี่ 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 อันนี้จะเป็นหมูนะผม จะเป็นโซนของหมูสามารถฟาร์มได้ฮะ สามารถฟาร์มได้ครับผม นี่ประมาณนี้ มันจะได้เลือดหมูกับ รอพิก pork chop Chop pork chop นะครับ นี่แล้วเราจะได้เนื้อหมูเกรด A แล้วก็จะมีหมูต่างๆอยู่ข้างใน จะมี quest ของมันด้วยนะ จะเป็น quest ของพวกนี้แหละ โอเค <laughs> โอเค จะเป็นเรื่องระบบสีบ้านนี้ อันนี้จะเป็นระบบโค้ดสีต่างๆ ก็คือพิมพ์เครื่องหมายนี้ เขียนนี่ แล้วก็นี่นะตามด้วยโค้ดสี จะใช้ได้เลยนั่นเอง ราชา PVP โอ้ดาบค่อนข้างแรงนะ ดาบค่อนข้างแรงเลยล่ะนะ แล้วก็เราไป ดูตรงอื่นกันดีกว่านะครับผม ตอนนี้เรา อันนี้จะเป็นโซน อันนี้ดูกันนะ donate 1อ๋อเมื่อกี้ donate 2แล้วผม โอเค อันนี้เป็นแบบ hot item แบบ item ที่แบบ hot มากๆอ่ะแบบ มีคนเติมเยอะมากอ่ะ อันนี้600เลยเหรอ item 3D อยู่ item 3D อ๋อเหมือนจะเป็น item แบบมี skin มั้ง อันนี้เป็นชุดเกราะเทพสายฟ้า ชุดเกราะค่อนข้างโหดเลยนะ โหดมากๆเลย ซึ่งมันพันกว่าบาทเลยแหละ น่าจะพันกว่าเลยมั้ง เพราะว่ามันใช้แลกเยอะมากๆ ลืมผมไม่เข้าใจว่า point มันเท่าไหร่นะ 2 point นั่นแหละ ก็อันนี้ จะเป็น ใช้เครื่องมือแบบซิลท็อตนั่นเอง 50 150 โอเค <laughs> แพงอีกแล้วอ่ะ อันนี้เป็นชุดซูเปอร์ฮีโร่นั่นเอง จะเป็นชุดทอ ชุดธานอส เฮ้ย ชุดธานอสมันบวกเยอะจังวะ โอ้ เซตนี้700 เซตนี้350 เซตนี้300 เซตทอนเนี่ย400 อันนี้สไปเดอร์แมนน่าจะถูกสุดแล้ว ถูกสุดเลยแหละนะ จะเป็น ไม่มีคอลเลคชันไหน ส่วนอันนี้จะแบบ โอ้โห ชุดธานอสคือบวกเยอะมาก ก็คือแบบ โอ้โห ซื้อทีเดียวคือคุ้มอ่ะ คุ้มมากเลย ถึกมากเลย ถึกมากจริงๆเลย อันนี้ไม่ได้โกหกเลย <laughs> โอเค เรามาดู อะไรอ่ะ อันนี้เป็น โอเค อันนี้เป็นของยูทูบเบอร์กับทวิตนะผม การโปรโมทเซิร์ฟนั่นเองผม ก็คือการโปรโมทเซิร์ฟนั้นจะได้ของด้วยผม นั่นแหละ ถือดี ถือดีเลยนะ เดี๋ยวผมสามารถ แบบวิว50ขึ้นไป40ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย 300ขึ้นไปอย่างเงี้ยได้ยศเลยนะ ของดีนะโอเค ต่อไปก็คือจะเรื่องระบบ quest ย่อยๆนะผมจะเป็น quest ย่อยๆนะตรงนี้จะเป็นเหมือนจะเป็นสวนองุ่นนะผมสามารถมาเก็บองุ่นเพื่อ ทำของนู่นนี่ได้นะผมองุ่นจะถามว่าองุ่นเก็บยังไงล่ะครับ ก็มันจะมี เดี๋ยวนะอันนี้จะมีนี่จะเป็นองุ่นตรงนี้คลิกขวาปุ๊บเราก็จะได้เลยซึ่งมันมีคนเก็บไปแล้วนะ มาไม่ทันนะโอเคมาไม่ทันนั่นเอง เรามาไม่ทันเราก็ต้อง นี่นะผม เป็นของต่างๆนะผมเก่า แรกใหม่อ่ะอ๋อเป็น grape แอปเปิลองุ่นรสชาติหวาน ฟื้นฟูสองอาหารกูดาว10ว่ามันกินได้ด้วย นี่อ่ะดูดิมีอัญมณีอ่ะแล้วขวานนี่ด้วยเอาขวานนี่ค่อนข้างจะดีเลยแหละนะ ไม่รู้ใช้ทำอะไรนะแต่ก็ค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็ จะมี ของอะไรกันงั้นเราไปดูตรงอื่นแล้วกันนะ โอเคเรามาดูเรื่อง warp แล้วกันเรื่อง warp เรื่อง warp จะมีหลายอันมากที่ผมแนะนำไปก็จะมี Jump Player มีอะไรพวกนี้เราจะขอไม่แนะนำเยอะนะผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป อาจจะเกิน5นาที10นาทีเลย ก็ ประมาณ random นะผม arena PVP สามารถไปกดของหรืออะไรก็ได้ อันนี้ก็จะเป็น random chest ที่ผมพาไป Enchant Market AH ก็คือตลาดโลก Quest ตัวนี้จะมี Monster World สามารถไปฟาร์ม Monster ได้แล้วก็จะมี Boss World จะมีบอสต่างๆนะผม ซึ่งผมจะไม่เข้าไปสู้หรอกเพราะว่าสู้ไม่ไหวนั่นเอง อย่า ประมาณนั้นโอเค อันนี้ก็จะเป็นของบอสนะผม damage ค่อนข้างเฮ้ยแรงนะ30เลย ต้อง30เลยนะ โอ้ แต่บอสมันค่อนข้างตียากอะ โอ้ย shit แบบ ไฟแรงไฟแรง โอเคจะมี free item ไหมนี่โอเคจุดสมวงว้าร์ผม ว้าสามารถสร้างของได้จะส่งจุดบ้านของคุณส่งจุดสร้างบ้านของคุณ นรก50,000ต่อ50,000อันนี้คือขนาดโลกคือไม่จำกัดมั้ง แล้วก็จะมี DN ซึ่งเข้าไปก็คือนั่นแหละเสีย5,000เราจะ random ไปเลยนี่ โอเค แล้ว random มาที่ตรงนี้ซึ่งมันตรงโจงมากๆเลยนะโอ้ใช่เกือบลืมไปเลยเกือบลืมไปเลยนี่ เรื่อง resource pack นะผม R E P หรือตรงไอ้นี่ก็ได้ตรง Spark ก็ได้ resource pack จะมีทั้งหมดอันนี้เลยผมจะเป็นของ 1.16.5 ซึ่งใส่กับ Optifine นะผม แค่กดตัวนี้ก็จะโหลด Optifine แล้วก็เป็น resource pack พวกนี้ผม ลองมาใส่กันดูได้นะผมเพื่อความสวยงามของท้องฟ้าคุณนะ ก็ถือดีเลยนะ อ้าวเราเอ้ยเรามีปีกอยู่ ไปปีกแทนแล้วกัน แล้วผมจะมาสำรวจนะผม นี่เป็นไงหมู่บ้านเฮ้ยเจอหมู่บ้านด้วย ผมว่าหมู่บ้านนี้คงจะนั่นไง ยังไม่ทันพูดเลยอะไรอะ ทำไมต้องวาง protect <laughs> มีคนวาง protect เหรอ อย่าแย่งเรานะ อย่าแย่งเรานะ <laughs> ไปหมดแล้วนะไปหมดแล้วเลยไปหมดเลย ไม่มีอะไรเลย คือแบบดูสิระเบิดไปหมดแล้ว โอเคเราลองไปดูตรงอื่นเฮ้ยมีตรงนี้ด้วยนี่หว่าอ๋อแต่ไม่เหลือแล้วนะ ลองไปตรงอื่นดู ตั้ง เฮ้ยมีคนทำบ้านไว้ตรงนี้ด้วยโอ้เจ็บเจ็บ ไม่ได้เข้า protect อ๋อ เป็น protect ของคนคนนี้นั่นเองซึ่ง ไม่มีอะไรเลยคือสร้างไว้แค่นี้ มันถามว่ามันจะสวยไหมมันก็ อาจจะสวยก็ได้ ใครจะรู้ล่ะถ้าเกิดใบไม้แบบนี้ผมว่าผมปรับเป็นแฟนซีดีไหม ฟาสดีเทล ทีเป็นสมีแฟนซี นี่โอเคผมปรับไม้แบบนี้ดีกว่า มันจะได้ดูดีหน่อยมันว่า resource pack มันค่อนข้างแปลกๆไหนดู APS ก็ได้อยู่ไม่ค่อยตกมากเท่าไหร่โอเค ก็จะประมาณนี้มั้งโอเค เราไปดู store กันว่ามีอะไรอีก เรื่องระบบ rank ใช่เรื่องระบบ rank ลืมได้ยังไงเนี่ย ผม จะมาดู rank กันนะผมจะมี rank ต่างๆเลย rank 1,000 บาท700 500 400แล้วก็300มันก็ทำได้เยอะนะ rank เนี่ย rank สูงสุดเลยนะ ซึ่งคนในเซิร์ฟก็มีกันเยอะอยู่นะ3 4โหเยอะเลยนะ ตั้งพันกว่าบาทเนี่ย กัดฟันเลยล่ะนะ กัดฟันซื้อเลยล่ะ ATM เหรออันนี้ฝากตังค์ ไม่มีดอกเบี้ยดอกเบี้ย 0% เลยแน่ อันนี้เรื่อง resource pack ผมสามารถจากตรงนี้ได้ โอเคอันนี้เป็นโปรโมชั่นประจำเดือนนะผมประจำเดือนอย่างนี้เลย คือช่วงนี้คือใครเติมคือแบบเอาไปเลยแบบรับไปเลยของแบบ ของสุดโหดโคตรแรงอะไรประมาณนั้นไม่แรงหรอกแต่มันก็โหดนะ มันของโหดแบบ ดูดิความเสียหายต่อผู้เล่นตั้ง50เลยเนี่ย เป็นโปรโมชั่นประเภทโปรโมชั่นไอเทมโปรโมชั่นเอง ความเสียหายดักมา สามารถสลับอุปกรณ์ได้คือแบบ คือดีเหี้ยแบบดีมากๆเลยล่ะ โอ้150เองนะอันเนี้ย แต่ไม่มีตังค์เลยพูดเหมือนกันเนี่ย <laughs> อันนี้ชนแรงนะผมเอ้ยขอดูของก่อนโอ้นี่นะฮะ ข้อดีของการเปิดกล่องนะผม มันจะมีคนทิ้งของไว้ที่ <laughs> โดไปเลย โอเค ก็นะผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะหมด ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะก็คือหมดเกลี้ยงเลยเกลี้ยงไม่มีอะไรเลย โซนอีเวนต์แก๊ง shop Donate โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้ผมก็ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยผม What โอ้ เขาเต็มเลยก็ลืม ทำให้ถึง300วิวเลยล่ะ <laughs> แบบ300วิวจะดีใจมากเลยแบบเอาเกิน300ก็ได้แบบเป็นคลิปที่แบบไม่ได้ลงคลิปมานานมากแล้วตอนนี้คือแบบ อาจจะมีเสียงคีย์บอร์ดอะไรบ้างก็นะผมก็ ขอโทษนะผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะผมอาจจะตัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมพยายามตัดแล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่ผมซีเกนได้ทำเจอกันใหม่คลิปหน้าผมอาจจะ ไม่ได้ลงคลิปบ้างผมก็ตอนนี้ก็จะ6ไปแล้วนะ ก็ไลฟ์บ้างไม่ไลฟ์บ้างตามสไตล์นะผมตามสไตล์คนที่เกียจนะผม ตอนนี้ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะ See you again ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายเจอกันใหม่เจอกันใหม่ See you see you.